สวัสดีค่ะ ติ๊กพิชานะคะ พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะพาทุกคนไปขมวดเรื่องของกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ ขอเริ่มต้นด้วยข่าวของเอเวอร์ตันอีกเช่นเคยค่ะ หลังจากเมื่อวานนะคะ ที่ติ๊กมีการรายงานเรื่องของเอเวอร์ตันออกไปนะคะ ว่าพวกเขาเนี่ยได้มีการส่งคำร้องไปยังพรีเมียร์ลีกนะคะ เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับดราม่าแฮนด์บอลเจ้าปัญหาเนี่ยออกมาขอโทษต่อพวกเขาและก็ลูกทีมของพวกเขานั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะมันมีรายงานออกมาจากทาง Sky Sport ค่ะว่าไมค์ไลลี่นะคะที่ณปัจจุบันเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นผู้ที่ดูแลองค์กรผู้ตัดสินนะคะ ได้มีการต่อสายตรงนะคะ ไปยังประธานสโมสรและก็แฟรงค์แลมพาร์ดเพื่อขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเรียบร้อยนั่นเองค่ะข่าวที่ 2 ค่ะ tottenhamhotspur ของอันโตนิโอคอนเต้นะคะ ยังถือว่าอยู่ในอาการที่น่าห่วงมากๆเลย 3 วันดี 4 วันไข้นะคะ ล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกไปพ่ายต่อมิสเตอร์โบ 1-0 ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะคะ ในศึก FA Cup และทำให้พวกเขาเนี่ยตกรอบ FA Cup รอบ 5 ไปแบบน่าเสียดายค่ะมิสเตอร์โบนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยตบปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกรอบ FA Cup ไปก่อนก่อนที่จะมาตามด้วย tottenhamhotspur ของอันโตนิโอคอนเต้นั่นเองค่ะหลังจากที่โรมันอับบราโมวิชนะคะหรือเสี่ยหมีเจ้าของทีมสิงห์บลูเนี่ยโดนกดดันอย่างหนักแล้วดูเหมือนว่าเขาจะรับความกดดันไม่ไหวเกี่ยวกับสถานการณ์ของ2ประเทศระหว่างยูเครนกับรัสเซียค่ะล่าสุดมันมีรายงานออกมาจากทางฝั่งทางเทเลกราฟนะคะว่าเสี่ยหมีเตรียมพิจารณาที่จะขายทีมสิงห์บลูแต่ตอนนี้นะคะมีนักลงทุนเสนอเข้ามาแล้วนะคะแต่ยังไม่รู้ว่ามูลค่าอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะแล้วก็ยังมีรายงานอีกว่าเจ้าตัวเนี่ยเตรียมที่จะขายคฤหาสน์หรูข้างพระราชวังเคนซิงตันมูลค่า125ล้านปอนด์ในเกาะอังกฤษด้วยค่ะต้องรอลุ้นนะคะว่าเสี่ยหมีเนี่ยจะขายทีมจริงไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ในปี 2019 ค่ะมันมีคนที่เสนอขอซื้อทีมเข้ามาแล้วนะคะอยู่ที่มูลค่าถึง 3,000 ล้านปอนด์ค่ะแต่เสี่ยหมีเนี่ยก็ปฏิเสธไปค่ะต้องรอลุ้นว่าอนาคตของเสี่ยหมีกับสิงห์บลูจะเป็นยังไงต่อไปค่ะข่าวต่อไปเกี่ยวข้องกับหงแดงอีกเช่นเคยค่ะหลังจากที่ติอาโก อัลคันทาร่านะคะได้รับบาดเจ็บในช่วงวอร์มอัพในศึกคาราบาวคัพที่ผ่านมาล่าสุดเยิร์นคล็อปกุนซือของหงแดงได้ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าเตียโกคันทาร่าเนี่ยจะพลาดเกมถึง2เกมด้วยกันค่ะซึ่งเป็นเกมกับนอริชที่จะเกิดขึ้นในคืนนี้ในศึก FA Cup แล้วก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกที่เจอกับเวสต์แฮมค่ะแต่เยิร์นคล็อปนะคะยังคาดว่าเจ้าตัวเนี่ยจะพร้อมกลับมาในเกมที่เจอกับอินเตอร์มิลานในนัดที่2ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองค่ะหลังจากที่เควิน คาร์ราเฮอร์ผู้รักษาประตูหน้าหล่อมือ2ของหงแดงคว้าแชมป์กับลิเวอร์พูลค่ะล่าสุดนะคะเจ้าตัวเนี่ยได้รับการจารึกหน้าลงบนกำแพงเกียรติยศของผู้รักษาประตูที่ AXA Training ซึ่งเป็นศูนย์ฝึกซ้อมของลิเวอร์พูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับลูกหมีด้วยนะคะซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เป็นคุณค่าที่เขาคู่ควรเป็นอย่างมากเลยค่ะข่าวสุดท้ายของวันนี้นะคะที่ขอปิดท้ายด้วยข่าวของเชลซีแล้วก็บาร์เซโลนาค่ะล่าสุดมันมีรายงานออกมาจากทางเคราโรมาโนนะคะนักข่าวชื่อดังว่าทางบาร์เซโลนาเนี่ยมีโอกาสถึง 99% ในการคว้าตัวอันเดร คริสเตนเซนไปร่วมทีมแบบฟรีเอเจนต์นั่นเองค่ะ ต้องรอลุ้นนะคะว่าอนาคตของอันเดร คริสเตนเซนจะเป็นยังไง แต่รายงานบอกว่ามีโอกาสที่จะคว้าตัวไปในช่วงซัมเมอร์นี้เลยค่ะ เนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยสัญญากำลังจะหมดลงกับเชลซีนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของการต่อสัญญาที่อาจจะตกลงกันไม่ได้ลงตัวนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวที่ติ๊กนำมาเสนอในวันนี้ ติ๊กหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลกันอย่างครบถ้วนนะคะ แล้วก็ยังคิดเห็นยังไงกับข่าวที่ติ๊กนำมาเล่าในวันนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะ แล้วก็ฝากนะคะ Asia Bookie Live Thailand ในทุกๆช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เรามี LINE แอดแล้วก็มี Instagram ด้วยนะคะ ตามข้อมูลที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย